สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ วันนี้มาพบกับบริษัท Jas.Hydraulic จำกัดนะคะ วันนี้เรามีสินค้าจะมานำเสนอนะคะ เครื่องที่ ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเครื่องถอดยางรถบรรทุกนะคะ รุ่น T980 นะคะ ไฟ 380 โวลต์นะคะ เครื่องตัวนี้จะมีไฟระบบเดียวนะคะ นั่นก็คือไฟ 380 โวลต์ค่ะ หน้าตาของสินค้าก็จะประมาณนี้นะคะ เครื่องตัวนี้ก็จะมีมอเตอร์ 2 ตัวนะคะ เป็นมอเตอร์สวิงซ้ายขวานะคะ กำลังไฟกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 380 โวลต์นะคะกำลังไฟอยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์นะคะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นมอเตอร์ควบคุม Hydraulic นะคะ อันนี้กำลังมอเตอร์อยู่ที่ 380 โวลต์ค่ะกำลังไฟ 3.3 กิโลวัตต์นะคะ แล้วก็จะมีมือจับกระทะล้อนะคะ อันนี้จะจับได้ตั้งแต่ 14 นิ้วถึง 56 นิ้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาให้พี่ช่างช่วยสาธิตวิธีการถอดและใส่ยางนะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะจับถอดได้ตั้งแต่6ล้อ10ล้อ แล้วก็ ยางรถไถยางรถตักนะครับ
ค่ะ
สามารถ ถอดได้หมดเลยครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่ช่างถอดสาธิตวิธีการถอดให้ดูหน่อยนะคะ
ครับ อันดับแรกนะครับ ยางของเราก็ต้องเอาลมออกให้หมดนะครับ เราจะก่อนที่ แล้วก็ขึ้น เครื่อง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวบังคับครับ ตัวนี้จะเป็น จับกระทะครับจะอยู่ฝั่งนี้
อันนี้จะเป็นตัวจับกระทะนะคะ
ใช่ครับ โอเค
ก็คือจะให้ล็อกอยู่ระหว่างกึ่งกลางนี้นะคะ
ครับผม เสร็จแล้วแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว โยกยกขึ้นลงครับ
ค่ะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นเร่งเร็วครับ ยกเร็วยกช้า
อ๋อ
อันนี้ก็ธรรมดา
โอเคค่ะ
แล้วก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออก
ค่ะ อันนี้คือเหล็กที่ใช้ถอด
ใช่ครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวขึ้นลง สำหรับ ตัวกดหน้ายาง
ค่ะ
นี่ครับ เป็นเลื่อน เวลากดหน้ายางก็จะ ให้ตัว กระทะกับตัวนี้ไม่ให้มันชนกันนะครับมันอยู่ใกล้ๆเคียงกันเฉยแล้วก็เหยียบ
ไม่ให้ชนกันนะคะ
ครับผมแล้วก็เหยียบ
แล้วก็เหยียบตัวนี้ โอเคค่ะ
แล้วกดเข้าไปเรื่อยๆให้ยางลงก่อน โอเค พอเสร็จแล้วก็ถอยออกมา กดหน้ายางทั้งสองด้านก่อนนะครับ
ค่ะ ตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ
ย้ายได้ครับ เสร็จแล้ว กลับด้านครับ
เราจะทำการถอดยางหน้าอีกหน้าหนึ่งนะคะ
ใช่ครับต้องกดหน้ายางทั้งสองด้านให้มันลงไปขอบก่อนครับ ประมาณนี้ครับก็เหยียบ
เราได้ที่แล้วเราก็เหยียบตัวนี้นะคะเพื่อให้หมุน
ครับ โอเค
ค่ะ
พอลงแล้วเสร็จปุ๊บ เรากลับมาที่หน้า ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อทำการถอดครับทีนี้
ต่อไปเราจะทำการถอดยางออกจากล้อนะคะ
ครับ นี้เราจะใช้เป็นทางด้านอีกด้านหนึ่งเกี่ยวแทนนะครับเกี่ยวยางมา
แล้วก็คืองัดยางออกมานะคะ
ใช่แล้วครับ ก็ดึง ได้ครับ แล้วเราก็ต้องใช้ ช่วยครับ
ใช้เหล็กช่วยงัดด้วยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ พอเสร็จแล้ว ถ้าสมมุติ ยางมันเป็นยางที่เรา ผ่านการใช้งานมาแล้ว เราสามารถที่จะแบบไปดันอีกฝั่งหนึ่งออกได้เลยครับ
หมายถึงผ่านการทอดเคยทอดมาแล้วเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับมันเป็นยางที่เราใช้หรือเป็นยางใหม่ก็ได้ครับ
อันนี้เราก็จะมางัดอีกฝั่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้เราจะไม่ใช้งัดครับเราจะใช้ตัวนี้ดันออกเลย
อ๋อเราใช้ตัวนี้ดันออกเลยนะคะ
ใช่ครับ นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ มันจะดันมาประมาณนี้ ก็เห็นเลยครับคุณเนี่ย
อันนี้เราก็
ง่ายๆ
ทำการถอดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวควบคุมเครื่องนะคะ จะมีสติกเกอร์แปะบอกนะคะว่าแต่ละปุ่มใช้งานยังไงบ้าง
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นจอยสติ๊กครับ จะมี
ค่ะ
ตัวนี้สวิตช์ควบคุม เต่ากระต่ายเร็วช้า
อันนี้ควบคุม
ครับ
ปรับระดับความเร็วและช้านะคะ
ครับตัวนี้จะเป็นควบคุม คอครับ ขึ้นลง
ควบคุมคอตัวนี้นะคะขึ้นลง
นะครับแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก
แล้วก็สามารถเลื่อนตัวนี้เข้าออกได้โอเคค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ควบคุมจานกดหน้ายางครับ
อ๋อ ตัวนี้ควบคุมจานอันนี้นะคะ ค่ะ
ขึ้นลง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวจับปากกระทะครับหกทาง
อันนี้ก็จะเป็นตัวควบคุม ปากจับกระทะนะคะหุบหรือว่าถ่างออก
ใช่ครับ
ค่ะ ตัวนี้สามารถถอดรถอะไรได้บ้างนะคะ
ตัวนี้ก็ตั้งแต่6ล้อครับ6 ล้อ10ล้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยางรถไถยางรถตักครับสามารถถอดได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการใส่ยางนะคะ
สำหรับ เวลาใส่ยางนะครับ
ค่ะ
แนะนำให้ทา เจลหล่อลื่นก่อนนะครับ
ก่อนที่จะใส่ยางนะคะแนะนำให้ทาครีมทาขอบยางหรือว่าสารหล่อลื่นก่อนนะคะ
ครับ
ทำไมถึงต้องทาเหรอคะพี่ช่าง
เพื่อที่ให้ยางมันลื่นครับไม่ให้ยางมันขอบมันฉีก
อ๋อ
ครับผม เผื่อบางทีเวลาเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเผื่อบางทีขอบมันตึงถ้ามันเป็นไม่มีสารหล่อลื่นมันก็จะทำให้ขอบยางมันฉีกได้ครับ
อ๋อ
ทาเข้าไปเยอะๆยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ
ค่ะ
สารพวกนี้
ทาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ครับผม
เพื่อป้องกันยางฉีกขาดนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการใส่ด้วย ตัวควบคุมตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ
จะยัดตามที่เราสะดวกเลยครับ
ตัวนั้นคืออะไรเหรอคะ
ตัวนี้จะเป็นตัว ล็อกขอบยางครับ เพื่อที่จะไม่ให้ยางมันหลุดจากขอบครับเวลาเราบีบเข้าไป ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เรานำตัวเครื่องถอดยางรถบรรทุกนะคะ รุ่น T980 มานำเสนอนะคะ สามารถถอดยาง รถบรรทุกตั้งแต่ 6 ล้อได้ถึงยันรถตักรถไถได้เลยนะคะ ตัวจับกระทะนะคะ สามารถจับได้ตั้งแต่ 14 นิ้วถึง 56 นิ้วนะคะ รับน้ำหนักล้อได้มากสุดถึง 2,000 กิโลกรัมเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟเป็น ไฟระบบเดียวนะคะ เป็นไฟ 380 โวลต์นะคะ ตัวควบคุมการทำงานก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ แล้วก็มีสติกเกอร์บอกวิธีการใช้งานต่างๆนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้านะคะ สามารถทักได้ที่หน้าเพจของทางเราเลยนะคะ หรือเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติม และติดต่อฝ่ายขายได้ที่ www.jas999.com นะคะ อันนี้มีข้อควรระวังในการใช้งานไหมคะพี่ช่าง
ตอนนี้ข้อควรระวังส่วนใหญ่ก็ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเครื่องก็ ห่างจากความชื้นนะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นระบบไฟฟ้า
อ๋อ
ครับผม
ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆของทางเรานะคะ
แล้วเราก็ บีบเข้าไป ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
มีวิธีการดูแลบำรุงรักษายังไงบ้างคะ
ตัวนี้เป็นวิธีการบำรุงดูแลรักษาก็จะมี พลิกพวกอัดจระบีครับตามจุดต่างๆครับ
ค่ะ ก็คือต้องคอยอัดกระบี
ใช่ครับอย่าให้จระบีขาดเดี๋ยวมันแห้งก็พยายามอัดอยู่เรื่อยๆครับตามจุดต่างๆแล้วก็จะมีเช็คระดับน้ำมันครับ
ค่ะ
ก็จะมีตาแมวให้ดูครับสังเกตได้
เนี่ยนะคะ
ครับผม แล้วก็ตามระยะเปลี่ยนถ่ายตามที่ช่างแจ้งแล้วก็ช่างแนะนำครับว่าใช้งานไปประมาณเท่าไหร่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนถ่ายทิ้งครับ
ใช้น้ำมันเหมือนกันทั้งสองจุดเลยไหมคะ
ก็เติมใหม่ ใช่ครับผมใช้เป็นน้ำมัน Hydraulic เบอร์68เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
อันนี้มีของแถมอะไรที่ไปกับเครื่องบ้างคะรบกวนพี่ช่างช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ตัวนี้ของแถมที่ไปกับเครื่องก็จะมี เหล็กงัดนะครับ
เหล็กงัดนะคะ
ครับผมแล้วมีกระบอก Hydraulic มีครีมนะครับ แล้วก็มี
กระบอกอัดจระบีใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือกระบอกอัดจระบีนะคะ
ครับผมแล้วก็มี
แล้วก็
อะแดปเตอร์ต่อครับสำหรับ ขอบล้อที่มันใหญ่มันกว้างขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะพวกรถตักรถไถอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ต่อ ครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กสอดเวลาเราจะงัด กับเหล็กงัดอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็จะมีซีล O-ring เป็นอะไหล่แถมไปให้ครับแล้วก็มีฟิว
อ๋อค่ะ
มีลูกยางต่างๆครับผมแล้วก็จะมีตัว จับขอบยางเวลาเอายางเข้า
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีแปรงมีเครื่องมือคู่มือการใช้งานไปให้ด้วยนะคะ
ครับ
วิธีการใช้งานการเก็บรักษานะคะก็จะตามที่พี่ช่างแนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของทางเรานะคะสามารถทักข้อความหน้าเพจได้เลยนะคะและสามารถดูสินค้าเพิ่มเติม ได้ที่ www.jas999.com นะคะ บริษัทของทางเราจำหน่ายสินค้ามากมายและหลากหลายนะคะสำหรับช่างซ่อม รถยนต์อู่ซ่อมรถ อู่ประกันหรือคาแคร์นะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะทางบริษัทของเรานะคะยังมีแอดมินและทีมช่างคอยดูแล ไม่ว่าลูกค้าจะเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับสินค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆและโปรโมชั่นดีๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของทางเราให้หน่อยนะคะ วันนี้ทางเราขอจบการเสนอสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่วันหน้าค่ะสวัสดีค่ะ